ไม่อยากจะเชื่อสายตา แมท ภีรนีย์ตัดผมสั้นอีกน้อยคนทำแล้วรอด อีกหนึ่งซุปตาสาวชื่อดังแถวหน้าเมืองไทยอย่าง แมท ภีรนีย์คงไทย เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอ และเห็นว่าช่วงนี้เธออินกับผมสั้นอย่างมาก หลังได้ตัดผมสั้นก็ดูเหมือนจะอินนักจนกระทั่งตัดแล้วตัดอีก ล่าสุดเธอโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว แอทแมททีเพเรนี่เผยลุคผมสั้นขึ้นไปอีก พร้อมกับหันให้ดูว่าสั้นขึ้นขนาดไหน พร้อมข้อความระบุว่า ยาวหน่อยไม่ได้เลย บอกเลยค่ะว่า ผมสั้นนั้นเธอก็สวยมากๆ เหมาะกับเธอมากด้วยยิ่งทำให้ดูหน้าเด็กลงไปอีกและนับว่าเป็นผู้หญิงอีกหนึ่ง คนที่ตัดผมสั้นมากๆๆๆแล้วรอด